สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันเสาร์นะคะ เป็นวันชดเชยของวันพุธนะคะคุณครูจะมาเฉลยการทดลองก่อน ซึ่งครูได้ทดลองให้ดูไปแล้ว กิจกรรมที่ 3.4 ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า โดยอุปกรณ์มีดังนี้ได้แก่ถ่านไฟฉาย หลอดไฟฉาย สายไฟ ลวดเสียบกระดาษ ไม้บรรทัด ยางลบ ลูกกุญแจ ตะปูนะคะ คุณครูได้เตรียมเซตเรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้คุณครูทำการทดลองให้นักเรียนดู นักเรียนก็มาดูตรงตารางว่าการทดลองของเราจะต้องทดลองอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือทดลองการเสียบด้วยลวดเสียบกระดาษนะคะ ต่อไปต่อด้วยไม้บรรทัดพลาสติก ต่อไปต่อด้วยยางลบ ต่อด้วยลูกกุญแจและตะปูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนการทดลองที่จริงมีในวิดีโอเดิมอยู่แล้ว อันนี้จะทบทวนให้นะคะ การทดลองของเราเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย
การทดลองนะคะ คุณครูจะทดสอบโดยการเตรียมอุปกรณ์ให้เป็นวงจรปิดก่อน แล้วก็ทดสอบหลอดไฟว่าดีไหม ถ่านครบนะคะ อันนี้ครูเอาแตะกันเฉยๆ ให้เป็นวงจรปิด ต่อไปคุณครูจะทำการทดลอง อันดับแรกเลยคืออะไรคะ อันดับแรกคือใช้ลวดเสียบกระดาษใช่ไหม เราเอาลวดเสียบกระดาษมาเลยนะคะหนีบเรียบร้อย เรามาดูซิว่าจะสว่างหรือไม่สว่าง นักเรียนคิดว่าสว่างหรือไม่สว่างคะทดสอบนะคะ ปั๊บ สว่างไหมเอ่ย สว่างนะคะ ลวดเสียบกระดาษสว่าง ลวดเสียบกระดาษสว่าง ต่อไปครูเปลี่ยนแล้วนะคะครูเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดจะสว่างไหมเอ่ย ลองมาดูนะคะ นี่ครูหนีบเรียบร้อย 1 2 3สว่างไหมคะ แตะแล้วสว่างไหม แตะแล้วสว่างไหม ไม่สว่างนะคะ ไม่สว่าง แตะละไม่สว่างเลย เปลี่ยนไม้บรรทัด เป็น ยางลบ ยางลบดูซิว่าจะสว่างไหมนะคะ แตะ ปุ๊บสว่างไหมคะ แตะสว่างไหมยางลบ ไม่สว่าง ต่อไป กุญแจ นักเรียนคิดว่าจะสว่างไหมกุญแจ ทดลองดูเนาะ อันนี้ครูหนีบเลยนะคะ หนีบเลย กุญแจจะสว่างไหมนะ นักเรียนคิดว่าสว่างไหมคะ สว่างหรือไม่สว่าง นี่ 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 ดูให้ชัดๆนะคะ สว่างไหม นี่คือกุญแจนะคะ เนี่ย กุญแจสว่างนะนักเรียนนะ ต่อไปเป็นตะปู ตะปูคิดว่าจะสว่างไหมล่ะ ตะปู แตะแล้วนะ แตะ ตะปูก็สว่างเห็นไหมคะ นี่เป็นตะปู ตะปู โอเค การทดลองนี้สรุปได้ว่าอย่างไร สรุปได้ว่า สิ่งที่เป็นโลหะได้แก่คลิปหนีบกระดาษเนาะ ตะปู แล้วก็กุญแจเป็นโลหะ จะนำไฟฟ้าทำให้หลอดไฟสว่าง ส่วนไม้บรรทัดและยางลบ อันนี้เป็นฉนวนไฟฟ้าทำให้นำไฟฟ้าไหม ไม่นำ จึงทำให้หลอดไฟไม่สว่างนั่นเองค่ะ
จากการทดลองตอบตามนี้เลยนะคะ ลวดเสียบกระดาษทำให้หลอดไฟสว่าง ไม้บรรทัดพลาสติกทำให้หลอดไฟไม่สว่าง ยางลบทำให้หลอดไฟไม่สว่าง ลูกกุญแจทำให้หลอดไฟสว่าง ตะปูทำให้หลอดไฟสว่างนะคะ ทีนี้เรามาดูการตอบคำถามข้อที่ 1 กัน ข้อที่ 1 ถามว่า วัตถุใดนำไฟฟ้าทราบได้อย่างไร อะไรที่นำไฟฟ้าบ้างเอ่ยเมื่อกี้ ได้แก่ลวดเสียบกระดาษ ลูกกุญแจ และตะปู ทราบได้เนื่องจากเมื่อต่อไฟครบวงจรหลอดไฟสว่างนะคะ ข้อที่ 2 วัตถุใดไม่นำไฟฟ้าทราบได้อย่างไร เมื่อกี้หลังทดลองไปแล้ว อะไรที่ไม่นำไฟฟ้าได้แก่ไม้บรรทัดพลาสติก และยางลบ ทราบได้เนื่องจากเมื่อต่อวงจรไฟฟ้าครบวงจรแล้วหลอดไฟไม่สว่าง ก็คือเกิดจากการทดลองของเรานั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 วัตถุที่นำไฟฟ้าได้มีสมบัติอย่างไร ตอบ ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ง่าย ส่วนใหญ่ทำด้วยโลหะ ได้แก่ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียมนะคะ ข้อ 4 สรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไร ตอบว่าวัสดุที่นำไฟฟ้าได้เมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟสว่าง เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ส่วนวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าเมื่อต่อกับวงจรไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟไม่สว่าง เรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ วันนี้ครูให้การบ้านนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเรื่องวงจรไฟฟ้า ตอบคำถามให้ครูเขียนโจทย์และตอบคำถาม 5 ข้อทำลงในสมุดนะคะ เป็นหน้าที่ 68 นะนักเรียนนะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยในวันพุธถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ